อากาศหนาวหลายจนน้ำแข็งเกาะรถเนาะ หนาวนะจ๊ะ ใครอยากมาอยู่เมืองนอกค่ะ ดูค่ะทุกคน อากาศมันหนาวแค่ไหน ตอนเช้ามาต้องมาแซะหิมะออก แซะน้ำแข็งไม่ใช่หิมะค่ะ มันเป็นน้ำแข็งค่ะ เพราะว่ามันหนาวเนาะ รถจอดไว้แค่ข้ามคืน มาค่ะ ใครอยากมาลำบาก ใครอยากมาลำบาก ใครอยากมาหนาวที่เมืองนอก โชคดีเลยวันนี้ สามีไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยได้ไปส่ง ก็เลยไม่ได้เอาจักรยานไปค่ะ ดูค่ะ ความหนาว แต่ถามว่าหนาวมากไหมก็ไม่หนาวค่ะ ชินแล้วค่ะทุกคน มาใหม่ๆนี่ยิ่งหนาว สวัสดีจ้าทุกคน ไปค่ะ ไปทำงานกันจ้า วันนี้วันเสาร์นะคะ มีลูกค้าสองคนค่ะ รอบแต่เช้าเลย 9 โมงเช้า 9 โมงเช้า 2 ชั่วโมง แล้วก็ต่อเห็ดร้อนอีก 1 ชั่วโมงค่ะทุกคน แล้วก็กลับบ้านได้ ดูสามี ทั้งหนวดทั้งเครา อุรังอุตัง วันนี้อากาศติดลบนะ มินุสนะ ติดลบ ติดลบค่ะ วันนี้อากาศติดลบ 1 องศา Schatz, ich möchte Pang wir lassen man wir Pizza schauen.
Das hat nicht da.
Hast nicht?
Nee.
ไม่ได้ทำกับข้าว
Bei dem Bäcker nicht.
Ja?
Nee. Da müssen wir nochmal anhalten da dann.
Ja, egal, aber ich möchte Pang, ich keine Frühstück.
Kein Kuchen.
Nee. ไม่ได้ทำกับข้าวค่ะ กะว่าจะมาซื้อขนมปัง ดูค่ะทุกคน จะให้ดู ดูอากาศหน้าหนาวค่ะ จะไม่มีแดดเลยนะคะทุกคน หิมะตกแค่วันเดียว ก็ยังไม่ตกอีก จะมัวมัวๆกระจกหน่อยนะคะทุกคน จะไม่เห็น เพราะว่า น้ำแข็งยังออกไม่หมด เดี๋ยวสามีจะต้องไปซื้อขนมปังก่อนค่ะ แล้วค่อยไปส่ง เพราะว่าสามีจะต้องทานอาหารเช้าทุกวัน ไก่น้อยก็จะกินขนมปังนะคะ วันนี้เพราะว่า บ่ายโมงก็เสร็จแล้วค่ะ นวดเสร็จ เสร็จบ่ายโมงแล้วก็คือ เดี๋ยวมาทำหมูกระทะกินค่ะวันนี้ อยากกินหมูกระทะค่ะทุกคน น้ำหมอกลงสวยมากเลย Wunderschön. Alles weiß. โอเคค่ะทุกคน ไก่น้อยขอเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีจ้า